สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารโอลิมปิกเกม 2024 กันต่อ สรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้อัปเดตเวลา 20 นาฬิกาตรง แล้วก็สรุปการแข่งขันของทัพนักกีฬาทีมชาติไทยเป็นอย่างไรบ้างวันนี้โปรแกรมการแข่งขันในดึกของวันนี้มีกีฬาที่น่าลุ้นน่าสนใจก็คือมวยสากลสมัครเล่นหญิง จันแจ่มซึ่งจะดวลกับทางด้านแอลจีเรียซึ่งการแข่งขันก็จะเป็นช่วงของดึกวันนี้ค่อนข้างดึกพอสมควรเป็นรอบรองชนะเลิศรวมถึง ทางด้านเทเบิลเทนนิสก็คือปิงปองรอบ 8 ทีมนะครับที่เป็นประเภททีมหญิงของเราที่เอาชนะเจ้าภาพฝรั่งเศสมาได้แล้วก็ตารางการแข่งขันของเทควันโดทุกรุ่นซึ่งทัพนักกีฬาไทยในการแข่งขันเทควันโดเนี่ยก็หวังไว้1เหรียญทอง ให้กับพี่น้องคนไทยจะเป็นไปได้หรือไม่นะครับก็มาติดตามชมเชียร์ให้กำลังใจกันครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันวันนี้นะครับมีการชิงชัยทั้งหมดเนี่ย13 เหรียญทองโดยที่แอดมินขอแจ้งรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งในการชิงชัยก็จะเป็นขี่ม้า1เหรียญทองเรือใบ2เหรียญทองกระโดดน้ำ1เหรียญทองสเก็ตบอร์ด1เหรียญทองมวยปล้ำ1เหรียญทองจักรยานแทร็ก1เหรียญทองกรีฑาอีก5เหรียญทองแล้วก็มวยสากลอีก1เหรียญทองซึ่งการแข่งขันมวยสากลก็เริ่มชิงเหรียญทองกันแล้วเพราะว่าตอนนี้เข้าสู่รอบรองในบางรุ่นก็รอบชิงเป็นบางรุ่นไปแล้วนะ สำหรับโปรแกรมนี้นะครับชิงทองเนี่ยก็ไม่มีทีมทัพนักกีฬาไทยเข้าชิงแต่ว่าก็มีการแข่งขันในรอบที่ลึกขึ้นแล้วก็บางกีฬาก็เริ่มการแข่งขันอยู่นะทีนี้ทัพนักกีฬาทีมชาติไทยการแข่งขันวันนี้เนี่ยก็ทำการแข่งขันอยู่ยังไม่แล้วเสร็จก็คือไครบอร์ดหญิงแล้วก็ไครบอร์ดชาย ไครบอร์ดชายก็คือโจเซฟโจนาธานเวสตันนะครับแข่งขัน race 9-12 แล้วก็ไครบอร์ดหญิงเบญญาภาจันทวัน race 9-12 เช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวแอดมินจะสรุปให้ฟังเกี่ยวกับการแข่งขันของไครบอร์ดในครั้งนี้ก็คือกีฬาประเภททางน้ำคือกีฬาเรือใบนั่นเองนะก็มาติดตามชมเชียร์ทีนี้กีฬาต่อมากลางดึกของวันนี้ก็คือเทเบิลเทนนิสนะครับเป็นเวลาของวันที่7แล้วแต่ว่าเป็นค่ำคืนของวันที่6เวลา1นาฬิกาหรือว่าตีหนึ่งเนี่ยนะทีมหญิงของทีมชาติไทยในรอบ8ทีมนะครับก็จะประกอบไปด้วยสุธาสินีเสวตบุตร จินนิพาเสวตบุตรอรวรรณภาระนังนะครับในการแข่งขันเทเบิลเทนนิสนะครับหรือว่าปิงปองรอบ8ทีมซึ่งจะเจอกับ ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยเป็นมือวางอันดับ2ส่วน ทีมหญิงของทีมชาติไทยนะครับเป็นมือวางอันดับ13ห่างกันอยู่ระดับหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ห่างถึงขั้นว่าไม่สามารถสู้ได้ก็มาติดตามชมเชียร์ญี่ปุ่นแน่นอนนะครับความคล่องแคล่วว่องไวในการเล่นเนี่ยโอ้โหต้องถือว่ายกนิ้วให้เลยนะแต่ว่า การแข่งขันที่ผ่านมานะครับเทเบิลเทนนิสของทีมชาติไทยเนี่ยก็ไม่เป็น2รองใครก็ถือว่าสู้ได้นะครับทั้งนี้เจอคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งเนี่ยนะครับก็คือได้เห็นศักยภาพการเล่นแล้วก็ ถือว่าสู้ได้นะครับบางคนบางเกมเนี่ยนะครับก็สูสีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราดูแบบนี้อาจจะเป็นรองระดับหนึ่งแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่านะครับการที่ถึงการคว้าตั๋วโอลิมปิกเกม2024มาแข่งขันในครั้งนี้ได้เนี่ย ของเทเบิลเทนนิสหรือว่าปิงปองของไทยเนี่ยนะโอ้โหเกินคาดนะครับที่ผ่านมานะเป็นประวัติศาสตร์เลยเพราะฉะนั้นนะครับก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับกีฬาประเภทนี้ก็มาติดตามชมเชียร์ในรอบ8ทีมอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนก็ขอให้ ทีมหญิงของเราคว้าชัยให้ได้ถ้าคว้าชัยให้ได้เนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่ในรอบ4ทีมหรือว่ารอบรองชนะเลิศต่อไปนั่นเองนะก็มาชมเชียร์กันในเวลาตีหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเป็นช่องถ่ายทอดสดก็น่าจะเป็นทางด้านช่อง PPTV นะครับ36นะคุณผู้ชมรอติดตามชมได้เลยนะทีนี้อีกกีฬาชนิดหนึ่งที่ คนไทยเราเนี่ยนะครับมีหวังทีมทัพนักกีฬาไทยก็มีหวังก็คือมวยสากลนะครับเป็นมวยสากลสมัครเล่น รุ่น66กิโลกรัมหญิงนั่นก็คือ จันแจ่มสุวรรณเพ็งนั่นเองนะครับซึ่งเป็นมือ8ของไทยจะพบกับอิมานเคลิฟมือ5จากแอลจีเรียรอบนี้เป็นรอบรองชนะเลิศแล้วการันตีเหรียญทองแดงเรียบร้อยใครแพ้ได้เหรียญทองแดงใครชนะเข้าสู่รอบชิงเหรียญทองนะครับสำหรับมวยสากลรุ่นนี้นะ ถามว่าจันแจ่มนะครับ กลัวไหม สู้ได้ไหม จันแจ่มก็บอกไปแล้วนะครับว่าจันแจ่มไม่ได้กลัวแล้วก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ย ในเรื่องของฝีไม้ลายมือนะครับจันแจ่มก็อัปเดตว่าก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็น แบบไหนอย่างไรตอนนี้แต่ว่านะครับเคยเจอมาแล้วเขาบอกอย่างนั้นนะแล้วก็จันแจ่มบอกว่า คือเขาก็คนเราก็คนนะครับถ้าแปลในลักษณะที่เป็นคำพูดคือก็เต็มที่นะครับในการสู้เหมือนกันนะครับจันแจ่มก็คือเหมือนกับมีกำลังใจในการสู้เหมือนกันอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้กลัวนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับผลจะออกมาอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับการแข่งขันนะครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าสำหรับนักกีฬาคนนี้เนี่ยนะครับก็คืออีมานเคลิฟเนี่ยก็ตรวจฮอร์โมนไม่ผ่านนะ ก็ออกทางด้านฮอร์โมนผู้ชายนะครับแต่ทั้งนี้ก็มีการแข่งขันอยู่ แล้วก็ เพิ่งเอาชนะนะครับนักชกแต่ละรุ่นที่ผ่านมา ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นผู้หญิงนะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สำหรับผลการแข่งขันในการชิงชัยในครั้งนี้จะออกมาอย่างไรก็ต้องมาติดตามชมเชียร์กัน ซึ่งก็มีประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจเพศไม่ผ่านนั่นแหละแต่นะครับการแข่งขันก็ยังดำเนินต่อไปอยู่ดีนะครับ ทีนี้นะครับย้ำว่าเวลาการแข่งขันของมวยสากลรุ่นนี้ก็คือเวลา 3:34 น.นะคุณผู้ชมโอ้โหแข่งกันแบบเกือบเช้าของอีกวันหนึ่งเลยนะครับคือแข่งขันกันในค่ำคืนนี้แหละก็จะเป็นเช้ามืดของวันที่7สิงหาคมนั่นเองนะ ทีนี้ใครอยากจะรู้ในเรื่องของโปรแกรมการแข่งขันเทควันโดไทยนะครับในการแข่งขันโอลิมปิก2024ต้องมาดูความเคลื่อนไหวนี้ครับซึ่งเทนนิสนะครับพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจเจ้าของเหรียญทองเทควันโดรุ่น 49 กิโลกรัมหญิงโอลิมปิกเกม 2020 ที่โตเกียวญี่ปุ่นเมื่อ 3 ปีก่อนเนี่ยนะครับก็ยังเป็นความหวังสูงสุดของทีมทัพนักกีฬาไทยว่าจะคว้าเหรียญทองให้อีกครั้งหนึ่งนะก็ว่ากันอย่างนั้นนะคุณผู้ชมซึ่งนะครับการแข่งขันที่เป็นโปรแกรมของเทควันโดไทยเนี่ยนะครับในครั้งนี้ก็คือโอลิมปิกเกม 2024 โดยความเคลื่อนไหวนี้นะครับรอบ 16 คนสุดท้ายเนี่ย สำหรับทางด้านเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจในรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมหญิงเวลา 15:47 น.รอบ 16 คนนะครับคู่ที่ 110 รอพบกับผู้ชนะระหว่างติมอร์เลสเต้หรือโมร็อกโกส่วนทางด้านหยูบัลลังก์ทัพทีมแดงจะลงแข่งขันรอบ 16 คนสุดท้ายเช่นเดียวกันในรุ่น 68 กิโลกรัมชายพบกับ มาเบีย เปเลสโปโลจากสเปนนะในวันที่ 8 สิงหาคมนี้แล้วก็ อีกคนนึงนะครับก็ทางด้าน ใบเตยศศิการทองจันทร์จะพบกับแคโรลีนโดสซานโตสจากบราซิลในวันที่ 9 สิงหาคม 2567 นี้ก็เป็นรุ่น 67 กิโลกรัมหญิงรอบ 16 คนสุดท้ายเช่นเดียวกันนะนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันของทั้ง 3 คนนะครับเทควันโดไทยนะซึ่งการแข่งขันในวันพุธที่ 7 สิงหาคมเนี่ยจะเป็นทางด้านเทนนิสก่อนนะครับแข่งขันเวลา 15:47 น.แล้วก็ต่อมาเนี่ยจะเป็นทางด้านอยู่บัลลังก์ทัพทีมแดงแข่งเวลา 14:46 น.รอบ 16 คนวันที่ 8 สิงหาคมแล้วก็วันที่ 9 สิงหาคมนะครับจะเป็นทางด้านใบเตยศศิการ ซึ่งแข่งขันในรอบ 16 คนสุดท้ายเวลา 16:36 น.นะครับเป็นรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 67 กิโลกรัมหญิงนั่นเองนี่คือโปรแกรมการแข่งขันของเทควันโดไทยนะครับทีนี้ถ้าเกิดว่าแข่งแล้วชนะก็จะต้องแข่งต่อนะครับในรอบถัดไปเดี๋ยวแอดมินจะอัปเดตตารางเวลาการแข่งขันให้ชมอีกครั้งซึ่งต้องบอกว่าการแข่งขันเทควันโดนี่นะครับก็จะแข่งขันกันแบบต่อเนื่องนะก็น่าจะเป็นวันเดียวจบนะครับหรือว่าอาจจะเป็นวันกว่าๆอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับเพราะว่าเป็นรอบการแข่งขันนะครับที่แบบว่าถ้าแพ้แล้วก็คัดออกแล้วก็เข้าสู่รอบการแข่งขันต่อไปเลยเรียกง่ายๆว่าชิงกันนะครับ ในวันหนึ่งถึง2วันเนี่ย เหรียญทองเนี่ยชิงกันแบบนั้นเลยนะสำหรับการแข่งขันเทควันโดนะครับนี่ก็เป็นรายละเอียดครับ ขอย้ำให้ฟังอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่องถ่ายทอดสดนะ เวลา 14 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาแล้วก็ 21 นาฬิกาถึง 1 นาฬิกาหรือว่าตี 1เป็นช่อง T Sport 7ถ่ายทอดสด แล้วก็ช่อง 7 HD หมายเลข 35 ถ่ายทอดสดเวลา 15 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา PPTV ถ่ายทอดสดเวลา 22 นาฬิกาถึงตี 2ส่วน AIS แล้วก็ True เนี่ยเขาถ่ายทอดสดให้ตลอดทั้งวัน รับชมการแข่งขันได้เลยนะ นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดครับ ทีนี้สรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้นะครับคุณผู้ชม สหรัฐอเมริกาแซงจีนขึ้นมาแล้วนะ แอดมินสรุปช่วงของเวลา 20 นาฬิกานะ อันดับ 1 สหรัฐอเมริกามี 21 เหรียญทอง 30 เหรียญเงิน 28 เหรียญทองแดง เหรียญรวม 79 เหรียญ อันดับที่ 2 จีน 21 เหรียญทอง 18 เหรียญเงิน 14 เหรียญทองแดง เหรียญรวม 53 เหรียญ ก็เกินกันแค่เหรียญเงินนะครับ โอกาสมีพลิกได้ แล้วก็อันดับที่ 3 ฝรั่งเศส 13 เหรียญทอง 16 เหรียญเงิน 19 เหรียญทองแดง อันดับที่ 4 ออสเตรเลีย 13 เหรียญทอง 12 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง อันดับที่ 5 สหราชอาณาจักร 12 เหรียญทอง 13 เหรียญเงิน 17 เหรียญทองแดง อันดับที่ 6 เกาหลีใต้ 11 เหรียญทอง 8 เหรียญเงิน 7 เหรียญทองแดง อันดับที่ 7 ญี่ปุ่น 10 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 11 เหรียญทองแดง โอ้โห เกาหลีใต้แซงญี่ปุ่นแล้วนะ แล้วก็อันดับที่ 8 อิตาลี 9 เหรียญทอง 10 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดง อันดับที่ 9 เยอรมนี 8 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง อันดับที่ 10 เนเธอร์แลนด์ 7 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดง อันดับที่ 11 แคนาดา 5 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 8 เหรียญทองแดง อันดับที่ 12 นิวซีแลนด์ 3 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 13 ฮังการีกับสวีเดนชาติละ 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 15 โรมาเนีย 3 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 16 ไอร์แลนด์ 3 เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 17 บราซิล 2 เหรียญทอง 5 เหรียญเงิน 6 เหรียญทองแดง อันดับที่ 18 ยูเครน 2 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 19 โครเอเชีย 2 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 20 เบลเยียม 2 เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 21 ฮ่องกง 2 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 22 มีอาเซอร์ไบจาน ฟิลิปปินส์ เซอร์เบีย ชาติละ 2 เหรียญทอง อันดับที่ 25 อิสราเอล 1 เหรียญทอง 4 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 26 สเปน 1 เหรียญทอง 3 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง อันดับที่ 27 สวิตเซอร์แลนด์ 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 4 เหรียญทองแดง อันดับที่ 28 จอร์เจีย 1 เหรียญทอง 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 29 คาซัคสถาน แล้วก็แอฟริกาใต้ มีชาติละ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 31 เคนยา 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 32 เดนมาร์ก 1 เหรียญทอง 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 33 ไต้หวัน 1 เหรียญทอง 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 34 อุซเบกิสถาน 1 เหรียญทอง 2 เหรียญทองแดง อันดับที่ 35 เช็กเกียแล้วก็กัวเตมาลา มีชาติละ 1 เหรียญทอง 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 37 มีแอลจีเรีย อาร์เจนตินา ชิลี โดมินิกา เอกวาดอร์ เซลูเซีย นอร์เวย์ สโลวีเนีย แล้วก็ยูกันดา มีชาติละ 1 เหรียญทอง อันดับที่ 46 มีจาเมกา แล้วก็เม็กซิโก เกาหลีเหนือ ชาติละ 2 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 49 เอธิโอเปีย 2 เหรียญเงิน อันดับที่ 50 กรีก 1 เหรียญเงิน 5 เหรียญทองแดง อันดับที่ 51 โปแลนด์ 1 เหรียญเงิน 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 52 โคโซโว ตุรกี มีชาติละ 1 เหรียญเงิน 1 เหรียญทองแดง อันดับที่ 54 จะมีอาร์เมเนีย โคลอมเบีย ฟิจิ มองโกเลีย ไทย แล้วก็ตูนิเซีย มีชาติละ 1 เหรียญเงิน อันดับที่ 60 อินเดีย แล้วก็ทาจิกิสถาน มี 3 เหรียญทองแดง อันดับที่ 62 มีโดมินิกัน ลิทัวเนีย มาเลเซีย มอลโดวา มีชาติละ 2 เหรียญทองแดง แล้วก็อันดับที่ 66 มีออสเตรีย กาบูเวดี คิวบา อียิปต์ เกรเนดา อินโดนีเซีย โปรตุเกส แล้วก็สโลวาเกีย มีชาติละ 1 เหรียญทองแดง นี่ก็เป็นการสรุปเหรียญรางวัลล่าสุดตอนนี้นะครับ ก็ถือว่า ทีมทัพนักกีฬาทีมชาติไทยนะครับ ก็มีเหรียญรางวัลอยู่ในตาราง ซึ่งอยู่ที่อันดับที่ 54 นั่นเอง เดี๋ยวเราก็จะมีเหรียญเพิ่มมานะ ก็ติดตามชมเชียร์กันต่อ อัปเดตไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวอัปเดตอีกคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ แล้วท่านจะได้ไม่พลาดโอลิมปิกเกม 2024 รายละเอียดข่าวสารสรุปผลการแข่งขัน สรุปเหรียญรางวัล และก็โปรแกรมต่างๆ รวมถึงวอลเลย์บอลและก็กีฬาที่น่าสนใจครับ สวัสดีครับ